ในงานวัดนะครับเนี่ยแน่นอนที่สุดมีการละเล่นในหลายรูปแบบมีชิงช้าสวรรค์มีการละเล่นต่างๆปาเป้าปาลูกดอกต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วก็จะมีพนันหมุนวงล้อ นี่นะครับพนันหมุนวงล้อนะครับ
ครับ
ไปไปมาๆมันเป็นของเล่นหรือการพนันเราก็ไม่รู้
เออ
แต่ว่าภาพที่จะได้ดูต่อไปนี้เขาบอกว่าเนี่ยมีแก๊งพนันหมุนวงล้อในงานวัดเหิมหนักเลยบุกกระทืบสองสามีภรรยาต่อหน้าหลานหลังหลอกให้เล่นพนันแต่เหยื่อเนี่ยรู้ทัน
อืม
เอาลองฟังดูนะครับนางสาวเอนะนามสมมุติอายุ 25 ปีพร้อมด้วยกับแฟนหนุ่มได้เดินทางเข้าขอความช่วยเหลือจาก นายเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ยผู้ช่วยสสเขตสายไหมผู้ก่อตั้งเพจเขตสายไหมต้องรอดเนี่ยนะบอกว่าอย่างนี้บอกว่าเนี่ยตัวเขากับแฟนเนี่ยนะครับเนี่ยไปเที่ยวในงานแสดงเขาเรียกว่างานวัดนี่แหละนะฮะในงานแสดงสินค้าถูกรุมทำร้ายต่อหน้าหลานชายหลานชายเนี่ยอายุ7 ขวบเท่านั้นตัวเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักเลยตาบวมช้ำหัวแตกคิ้วแตกแล้วก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกายกว่า10 แห่งนะครับเจ็บตัวไม่พอยังสูญเงินไปอีก 20,000 บาทว่าอย่างนั้นเอาว่ายังไงเรื่องนี้นายบีเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่30 กรกฎาคมเวลา 3 ทุ่มตัวเขากับแฟนเนี่ยตั้งใจจะพาหลานชายวัย7 ขวบไปเดินเที่ยวงานแสดงสินค้าในซอยวัด เรียกว่าวัดแป้นทองนะฮะอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวาในกรุงเทพระหว่างเดินเที่ยวงานได้เดินผ่านซุ้มพนันหมุนวงล้อสังเกตเห็นเนี่ยมีคนยืนล้อมวงเล่นหมุนวงล้ออยู่จำนวนมากจู่ๆก็มีกลุ่มคนที่เล่นอยู่ 2-3 คนเนี่ยเดินมาดึงแขนเขามาดึงมือเขาเข้าไปยืนดูการเล่นและก็พูดชักชวนให้เล่นแต่เขาปฏิเสธและบอกว่ากำลังจะเดินออกแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าเป็นหน้าหมาหรือไม่พูดทำนองว่าเนี่ยเล่นได้เงินมาเยอะเลยแล้วก็ยื่นแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่งใบหนึ่งเพื่อให้เขาไปเสี่ยงโชคเผื่อจะได้เขาก็เลยเอาเงินไปวางไว้ที่เสี่ยงโชคแต่เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าต้องวางครั้งละ200เขาก็เลยควักเพิ่มอีก100เป็น200แต่ก็เสี่ยงโชคและก็ไม่ถูกรางวัลว่าอย่างนั้นจากนั้นผู้หญิงคนที่ว่านี้นะครับก็บอกว่าให้ช่วยหมุนให้หน่อยโดยจับมือเขาเนี่ยไปหมุนที่วงล้ออีกนะครับแต่ก็ไม่ได้เงินหญิงคนนั้นก็มายืมเงินเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินสดแต่หญิงบอกว่าให้โอนให้ก็ได้ก็เลยโอนไปให้ประมาณสัก100นะครับทีนี้วงล้อเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่มรางวัลให้นะนี่เพิ่มรางวัลจากเดิมเนี่ยเป็น
อืม
90,000 บาทว่าอย่างนั้นเพื่อสร้างความสนใจแต่ต้องวางเงินหมุนเนี่ย 20,000 บาทครั้งแรกปรากฏว่าได้รางวัลแต่ทางร้านถามว่าได้วางเงินไว้หรือไม่เขาบอกว่าไม่ได้วางเพราะว่าไม่มีเงินสดเขาก็เลยบอกว่าให้ไปหาเงินมาเพื่อมาแลกกับรางวัล 90,000 บาทคือเขาหลอกแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
สุดท้ายนี่นะครับคนที่เล่นเนี่ยนะก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยนะต้องการพาหลานมาเที่ยวงานผมไม่ได้ต้องการมาเล่นการพนันมีปากเสียงกัน
อืม เออ
สุดท้ายนี่แฟนได้เอ่ยถามออกไปว่าขอถามจริงๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือหน้าม้าที่คือคอยหลอกคนเล่นหรือไม่นะครับหลังสิ้นเสียงปั๊บเนี่ยโอ้โหมีตะโกนคำด่าหยาบคายแล้วก็มาต่อยตัวเขา
เออ คือก็บอกว่าเนี่ย รู้มากนักใช่ไหมรุมมันเลยหลังจากนั้นก็ตุบตับตุบตับลงไปกองอยู่กับพื้นเลย
อืม
ครับ
แล้วก็มีคนที่ไปเที่ยวงานก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ไปแจ้งความกับตำรวจสน.นิมิตใหม่ ผ่านไป5วันตำรวจยังไม่ลงพื้นที่เลยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ให้เห็น20,000
ประเด็นมันก็คือแบบ มันจะมีคนข้างๆอะค่ะเขาบอกว่าตอนที่แฟนเอาเงิน20,000ให้เขาใช่ไหมคะแฟนเขาก็จะหยุดเล่นแล้ว
อืม
แล้วคนข้างๆเขาบอกว่าไอ้หนุ่มยืมหมุนให้หน่อย พอหมุนให้นั่นคือจบเลยพี่
มีการบังคับจับมือไปหมุนไหม
มีหนูก็ได้ถามว่าพี่สรุปอะหนูขอถามจริงนะที่ยืนตรงเนี้ยหน้าม้าใช่ไหมเขาชี้มือมาข้างหน้าหนูอย่างเงี้ยแล้วบอกพวกมึงลุม
นะ
คำนี้เลยแล้วก็โดนลุมเลย
ใช่หลังจากคำนั้นบอกว่า
ตอนที่เขาให้เราเนี่ยคือเขาให้เรามา
คือคนที่ได้รับแจ้งคุณบรรจงฮะหมายความว่าทางเพจเขาก็บอกว่าคือลักษณะเนี่ยคนที่มาทำแบบนี้มันทำงานกันเป็นทีม
คือ ครับ
นะครับเคยมีคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อไปแล้วหลายรายว่าอย่างนั้น
ใช่ คือหมายความว่าเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ย ทีแรกเล่นได้พวกนี้ก็จะหาอุบายบอกว่ายังไม่ให้เลิกเล่นนะ ถ้าเล่นได้เนี่ยยังไม่ให้เลิกเล่น
ยื้อไปเรื่อยๆ
จะต้องลงเงินอีกนะครับ แล้วพอจะเลิกเนี่ยนะครับไม่ยอมฮะเพราะว่าทีแรกเขาบอก เขาได้แล้วนะ 90,000 แต่มีการแบบพูดในทำนองที่บอกว่ายังไม่ได้มันจะต้องมีการลงเงินอะไรต่าง
เอาเงินไปวางก่อน 20,000 เพื่อจะได้ 90,000
ๆพอวางปุ๊บพอได้บอกไอ้เงินที่วางเป็นของรอบเมื่อกี้ ของรอบใหม่เนี่ยยังไม่ได้ลงอะไรทำนองนี้ มันก็เลยกลายเป็นแบบจะเลิกก็เลิกไม่ได้พอจะเลิกไม่ได้ปุ๊บพูดออกมาโพล่งเลยไอ้ที่ยืนกันอยู่เนี่ยหน้าม้าใช่ไหมเนี่ย รู้ทัน เลยโดนกระทืบนะครับ
ครับทีนี้ทางตำรวจได้รับแจ้งเนี่ยนะครับคือเขาก็บอกว่าอยากจะคนที่ไปแจ้งก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยไปกวดขันหน่อยสิเนี่ยเอาจริงจังหน่อยนี่นะครับเนี่ยไปปราบปรามไอ้แก๊งพนันกลุ่มนี้อย่างเด็ดขาดนะเพื่อที่จะไม่ให้คนที่บริสุทธิ์เนี่ยตกเป็นเหยื่อของ
ครับ
อืม
ไอ้คนกลุ่มนี้แต่ว่า
ค่ะ
นี่
ทางตำรวจยังเฉยอยู่ใช่ไหม
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วเนี่ย5วันแล้วตำรวจยังไม่ได้สอบสวนหรือชี้จุด ไม่คืบหน้า นี่ตำรวจไม่รู้ยังไงเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ยแหมพอเรื่องไอ้พนันงานวัดพวกนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยจะช้า ถ้าเป็นตำรวจพื้นที่นะ เหมือนกับเขารู้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะ